คุณแม่ คุณแม่ อะไรเนี่ยโอ้ยคุณแม่ตายไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยฉันจะต้องล้างแค้น
สงครามนี้ฉันจะต้องหยุดให้ได้เลย
ไป
นี่เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
ดิบ
เมื่อฉีดสารเอ็กซ์โลเบตเข้าร่างกาย ร่างกายคนคนนั้นก็จะมีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์มากนัก
หนังหมาอยู่ไหน
เถื่อน จ้า จ้า โอ้ย
เฮ้ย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 โคตร
โอ้ยเจ็บไป
มัน โอ้ย
นี่นี่จ้า นี่ โอ้ย
หนังหมาเดอะมูฟวี่สงครามโคตรพันเห็บหมา
โอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ยเจ็บไป
นี่ นี่
โอ้ยโอ้พอได้ละ
นี่